สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะ ทัวร์ก้องแก๊งนะคะ จะพาทุกคนไปเที่ยวสิงห์ปาร์คค่ะ นี้เราบินจากดอนเมืองนะคะ ไปลงที่ แม่ฟ้าหลวงค่ะ นี้เรามากินข้าวที่สนามบินนะคะ นัทผู้ยังไม่ตื่น แต้วผู้บอกว่าแต่งหน้าเบาๆ
ดูก่อนดูก่อน นี่นึง on stage ได้แล้วค่ะ
แต่งหน้าเบาๆ งงกระพริบเปลือกตาดิ แต่งหน้าเบาๆ
แต่งหน้าเบาๆ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้เรามาถึงสนามบินเชียงรายแล้วนะคะ และเราก็มาพบกับสมาชิกอีกหนึ่งคนนะคะ
ยังไม่เสร็จนะคะสวัสดีค่ะ
ตอนนี้เราอยู่ที่
สิงปาร์คเอถึงแล้ว
ก็บอกว่ามางานนี้หาเก้าอี้นั่งยากมากเดี๋ยวกูจะเดินแม่งรอบนะรอบงานนะถามแม่งทุกโต๊ะว่า ขอเก้าอี้โต๊ะละตัวเดี๋ยวกูจะได้ไหมกูจะดูน้ำใจ
จะได้ไหมเอาเป็น challenge ปะล่ะ ลองปะล่ะ ลองเป็น challenge ปะล่ะ
ไป
ใคร
หาเก้าอี้เหรอ ตายแล้ว
เกิดมาแค่เพียงได้รักกัน สุดท้ายไม่เป็นดังฝันฉันยอมเข้าใจ ที่ไม่ควรเสียใจ เพราะอะไร กว่าจะรู้ว่าความรักเป็นเช่นไร รู้ในความหมายของน้ำตา
ไหนชูเครื่องดื่มในมือมาหน่อยได้ ยังไหวหรือเปล่า
พนักงานถ่าย
อันนี้คืออะไร คือมาตรฐานของเรา อันเนี้ยมาตรฐานของเรา
เอ้ยคนเมากดตังค์ก็ได้ตังค์วะเนี่ยอีเหี้ย
อันนงเน่งนงแกะนง
ตอบเข่าวงกตมันเป็นยังไง
คนเมากดตังค์จะได้ตังค์หรือเปล่านะคะ
กูมันคนรวยๆเฮีย
<laughs> เบียร์เหลือใช่ไหม
ทุกวันนี้ซื้อผู้ชายแดกแหละ
เบียร์เหลือ
คนรวยๆแล้วคนถวย
ขากางเกงก็ขาดกูไม่เหลืออะไรแล้วอีเหี้ย
คน รวย กูจะถามอ้าวไปนอนกับพี่ไหมอ้าวไม่มีเนาะ
เอาแบงค์พันเอ้ยได้เงินมาด้วยเหรอแต้ววิวรวยๆจริงๆด้วย
แคมขาวๆจะไว้ใจได้กา
ชิบหาย
กูรักษาเบียร์10
อีนี่ก็กอด แพ็คเบียร์นะคะ